สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายกับจิวเนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการเดินทางมาชมบ้านที่โครงการ Fullrich Asset ของเรากันค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราทั้งสองคนจะพาไปดูจุดสังเกตสำคัญที่อยู่ใกล้กับโครงการ ฟูลริช แอสเซท ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเดินทางมาง่ายมากๆค่ะ
วิธีเดินทางมาโครงการฟูริสแอสเซทมุ่งหน้าจากกรุงเทพเข้าสู่เมืองชะอำ เดินทางเส้นบายพาสชะอำ สังเกตป้ายสีเขียวที่เขียนว่าชะอำหัวหินให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางได้เลยค่ะ ขับรถตรงเข้ามาจะพบกับค่ายนเรศวรซ้ายมือ ผ่านแยกไฟแดงหน้าค่ายนเรศวร ขับรถตรงไปสังเกตเวเนเซียหัวหินอยู่ทางขวามือให้ชิดขวาไว้ได้เลยค่ะ เราจะเลี้ยวขวาบริเวณทางเข้าสนามกอล์ฟปาล์มฮิลล์ ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆ ให้เลี้ยวขวาที่วงเวียน ขับตรงไปเรื่อยๆ ให้เลี้ยวซ้าย ซอยถนนสามพระยา ขับตรงเข้าไปอีกเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใหม่ ด้านใน ติดโครงการฟูริสแอสเซทของเราเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น เจอแล้วค่ะ ออฟฟิศสีส้มฟูริสแอสเซทอยู่ทางขวามือ หาง่ายใช่ไหมคะ
นอกจากการเดินทางโดยรถโดยสารแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นรถส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ยังมีการเดินทางโดยสนามบินนั่นเองค่ะ สนามบินเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้กับโครงการ Fullrich Asset ของเราด้วยค่ะ หากใครนะคะที่อยากจะเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะ แล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถนั่งเครื่องนะคะ มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรามีบัสนะคะ นั่งตรงถึงหัวหินแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็น bus station นั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะ ขับรถไปที่โครงการของเราใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ เดินทางมาชมบ้านกับเราเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจเนี่ยอยากชมบ้านตัวอย่างเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ เพราะว่าสำนักงานขายของเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันค่ะตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเลยค่ะ หรือหากใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ จิวกับทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ